สวัสดีครับ ผมพี่เจมส์ตาโตนะครับ ในคลิปที่แล้วเราได้ทำการตั้ง เซิร์ฟเวอร์ MQTT Broker บน EC2 บน AWS EC2 แล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำการ สร้าง REST API เพื่อจะส่งข้อมูลออกเป็น JSON ให้ผู้คนภายนอกสามารถ เห็นข้อมูลจาก MongoDB ได้นะครับ คือเราจะทำการดึงข้อมูลจาก MongoDB แล้วก็ ส่งออกไปเป็น JSON เมื่อมีการ get ข้อมูลเข้ามาบนเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ ในงานต่างๆนะครับ สมมุติว่า มีคนเราต้องการที่จะใช้ข้อมูลที่อยู่ใน ที่เรานำมาจาก เซนเซอร์แล้วไปบันทึกลง MongoDB เราต้องการนำข้อมูลเหล่านั้น ขึ้นมา แสดงเป็น JSON แล้วก็พ่น JSON ออกไป เพื่อให้สามารถนำข้อมูล JSON นั้น ไปใช้ต่อได้นะครับ โดยอาจจะไปใช้เป็นแสดงผลบนมือถือก็ได้ หรือว่าอาจจะแสดงผล ยัง ตัว Front End ต่างๆ เช่น React Vue ต่างๆ ได้นะครับ ก็เราลองมาสร้างกันดีกว่านะครับ ในการสร้าง REST API นะครับ เราก็ให้มาตรงที่ Network นะครับ แล้วก็ เราจะมาสร้าง method get ขึ้นมาก่อนนะครับว่า เราสร้าง method get ขึ้นมาโดย เราเลือกเป็น method get เลือกเป็น HTTP in นะครับ ก็คือเป็นการรับ request นะครับจากตัว client แล้วก็ สร้าง path ขึ้นมาบอกว่าเป็น get API DHT 11 data นี่ครับ ผมสร้าง path นี้ขึ้นมา แล้วก็ ผมจะเชื่อมกับ บล็อก debug นะครับ เพื่อจะดูว่ามีใครทำการ get ค่าเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์เรานะครับ เพื่อดูก่อนครับ เพื่อเช็ค flow นี้ก่อน ปุ๊บทำการ deploy จากนั้นผมจะใช้ตัวโปรแกรม Postman นะครับ ในการ inject ค่าหรือว่าการ test API ที่เราสร้างขึ้นนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ ก็ตัวโปรแกรม Postman ก็สามารถดาวน์โหลดได้ ก็ลองไปหาดาวน์โหลดดูนะครับ ในที่นี้จะไม่ได้สอน การดาวน์โหลดโปรแกรม Postman นะครับ ก็น่าจะ แป๊บนะครับ ก็ผมก็มาเลือกเป็น get นะครับ แล้วก็ กลับมาที่ Postman นะครับ โดย path ที่เราสร้างขึ้นจะเป็น path นี้นะครับ แล้วก็ ให้เราต้องยิงมาที่ เลข IP ของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เป็นพอร์ต 1880 นะครับ แล้วก็ตามด้วย slash path ที่เราสร้างขึ้น แบบนี้นะครับ การที่เราจะ get มา เข้า method get นี้ก็ ทำการ deploy เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเรา ก็ทำนำ URL ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้มาลอง get ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ลอง get ไปดูนะครับ ในที่นี้จะยังไม่มีอะไรตอบกลับนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างการ response กลับมานะครับ ก็ให้เรามาดูที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ว่า อันนี้ผม ก็ลองมาดูที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ว่ามีการ ส่งอะไรมาไหมในที่มันบอกว่า empty object นะครับ มันบอกว่าไม่มีอะไรส่งมา แต่ว่า ตรงนี้ cancel แป๊บหนึ่ง แสดงว่าเราสามารถ สร้าง path URL ที่จะให้คนภายนอกget เข้ามาได้แล้วนะครับ ผมจะลอง get เข้ามาใหม่ว่ามันจะมีค่าอะไรส่งมาไหม มันจะมีคอนโซลแจ้งเตือนอะไรไหมนะ นี่ครับ แสดงว่ามันมีการ get เข้ามา ที่ URL ที่เราสร้างนะครับ โดยผมจะลอง ตอบกลับข้อความกลับไปนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ ว่า สมมุติให้คนที่ get เข้ามาแล้วก็ เราก็จะตอบกลับไปนะครับ ก็ ให้มาเลือกตรง HTTP request response นะครับ response คือการตอบกลับนะครับ เมื่อมีคน get เข้ามาที่ URL นี้แล้วก็ให้ตอบกลับข้อความกลับไป ให้คนที่ request เข้ามานะครับ โดยจะตอบกลับไปเป็น ลองตอบกลับไปกัน cancel แล้วก็ปุ๊บ ตอบกลับมาเป็น object ว่างนะครับ คือเรายังไม่ได้สร้างข้อความในการตอบกลับนะครับ ก็จะมาลอง เราจะตอบกลับไปเป็นข้อความก็ได้ครับ ก็คือสร้างฟังก์ชันขึ้นมาแล้วก็ return ค่ากลับไปนะครับ ก็ สร้างเป็น msg.payload ก็คือส่ง payload ออกไป แล้วก็ สร้างข้อความขึ้นมาว่า request est ไม่ดีกว่าเอาก็เป็น hello o <laughs> hello James ก็ ครับก็ลอง มันน่าจะถูกนะครับ ก็ลอง get ไปใหม่นะครับ ว่าเราจะได้อะไรตอบกลับมา ก็เราได้ hello James ตอบกลับมานะครับ ก็คือ ตัวนี้มันจะรับเป็น payload แล้วก็เอา payload ที่ถูก return มาจากตัวนี้ แล้วก็ตอบกลับไปคนที่ get ข้อมูลกลับมานะครับ แต่ว่า เราจะไม่ได้ คือเราจะไม่ได้ตอบกลับเป็น hello James นะครับ ทีนี้ เราจะตอบกลับเป็นข้อมูลที่อยู่ใน database นะครับ เพื่อตอบกลับเป็น JSON ออกไป เพื่อให้สามารถนำข้อมูล JSON นั้นไปใช้ ในงานต่อไปนะครับ ในงานอื่นๆนะครับ ก็ ตัวนี้มันอยู่บนเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ ในนี้มันจะยัง ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็คือที่เราสร้างจากคลิปเมื่อกี้จะยังไม่มี MongoDB 3 นะครับ ก็ให้ไปโหลดมาก่อนมาที่ Manage Palette แล้วก็ MongoDB นะครับ MongoDB 3 install เลยครับ จากนั้น ในการ ผมจะใช้ flow เดิมเลยนะครับ คือ ผมจะใช้ flow จากคลิปที่แล้วแล้วก็คือจะใช้ flow จาก localhost นะครับ เพราะว่าผม ขี้เกียจสร้าง flow ในการดึงข้อมูลใหม่นะครับ ก็ผมจะใช้ flow นี้นะครับ flow ที่1 flow ไหน เอา flow นี้ดีกว่านะครับ ผมขอเช็ค เอา flow นี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็น flow บนคลาวด์แล้วก็ เราจะทำการ export flow นี้ออกไปนะครับ เพื่อจะนำไป import เข้า Node-RED ที่อยู่บนคลาวด์นะครับ ก็ คลิกที่ flow นี้แล้วก็ มาที่ hamburger icon แล้วก็ทำการ export นะครับ เสร็จแล้วก็ เราจะ export ออกมาเป็นไฟล์ หรือว่าดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ หรือว่า จะ copy เป็นโค้ดก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะ copy source code นะครับ ที่เป็น JSON จากนั้นเมื่อเรา copy จาก localhost มาแล้วเราก็ จะมา import เข้า Node-RED บนเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ โดยการ import แล้วก็เอาโค้ดที่เราวางเมื่อกี้มาวาง แล้วก็ import ครับ ตอนนี้มันบอกว่ายังไม่มี UI template เพราะว่า เรายังไม่โหลดนะครับ ในที่นี้เรา ไม่ได้ใช้นะครับ UI template ก็ลบไปเลยครับ เพราะว่าเราจะทำการresponse ออกไปเป็น JSON นะครับ ผมจะใช้ตัว flow ตัวนี้ครับ ก็ก๊อปมาวาง เพื่อดูก่อนว่า อันนี้จะเป็นการดึงข้อมูลจาก Atlas นะครับ ตัว MongoDB Atlas ที่อยู่บน Cloud เราจะดึงข้อมูลจาก Cloud นะครับ แล้วก็ response ออกไปเป็น JSON นะครับ ก็เป็นการดึงข้อมูล จาก collection นี้นะครับ เราลอง test ดูก่อนครับว่าตรงนี้มันยังมีปัญหาอยู่ งั้นก็ลองเราก็โหลดมาเลยครับ ก็ dashboard นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้เราก็โหลด dashboard เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการ deploy ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มี error แล้วนะครับ ก็ลองดึงข้อมูลมา ว่าเราสามารถดึงข้อมูลจาก MongoDB Atlas ที่อยู่บน Cloud ได้หรือไม่นะครับ ก็ไม่มี error ใดๆ แสดงว่าเราดึงข้อมูลจาก Atlas มาได้แล้วนะครับ ก็มีข้อมูลทั้งหมด140 114 ชุด ก็ประมาณ 115 ชุด เพราะมันเริ่มจากศูนย์ จากนั้นเราจะทำการ ส่งข้อมูลนี้กลับไปให้ผู้ใช้นะครับ ก็คือจะส่งข้อมูลนี้กลับไปเมื่อมีการ get มาที่ URL นี้ก็คือเราจะสร้าง REST API ขึ้นมานะครับ โดย REST ตัวนี้ก็จะไปดึงข้อมูลจาก MongoDB มาให้นะครับ ก็ลบก็ผมสร้าง copy flow นี้ขึ้นมา copy node นี้ขึ้นมาแล้วก็ มาทำเป็นข้อมูลตอบกลับนะครับ นี้ก็ทำการ deploy หนึ่งครั้งแล้วก็เคลียร์ log หนึ่งครั้งนะครับ มันจะบอกว่า เดี๋ยวผมจะขอดู ว่า มันดึงข้อมูลได้หรือไม่ อันนี้มันจะอธิบายได้ว่าเมื่อมีการ get ข้อมูลมาที่path นี้ จะไปดึงข้อมูลจาก MongoDB เสร็จแล้ว เมื่อดึงข้อมูลเสร็จแล้วก็ให้ตอบกลับ ไปนะครับ ก็คือสร้างเป็น REST API ที่เป็นการ get ข้อมูลนะครับ เราก็ลอง มาเราลองมา get ข้อมูลมา get ข้อมูลดูใหม่นะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ข้อมูลจาก MongoDB ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ข้อมูล Object ที่ดึงขึ้นมาจาก MongoDB นะครับ เราก็สามารถนำ JSON ตัวนี้ ไปใช้งานได้แล้วนะครับ นี้เราก็สร้าง REST API ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ข้อมูลเหล่านี้เราก็สามารถนำไป แสดงบนมือถือ บน Front End ที่เป็น React JS Vue.js Angular หรือว่าอื่นๆได้เลยนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วน การที่เราจะสร้าง สมมุติเราจะ ส่งค่าจาก Client ขึ้นมาบันทึกที่ MongoDB ได้ยังไงนั้นก็ลองให้เพื่อนๆไปทำดูนะครับ โดยอาจจะสร้างเป็น method post ขึ้นมาเพื่อรับ request แล้วก็ นำค่าที่ได้รับจาก post แปลงเป็นข้อมูล JSON เป็น Object แล้วก็ไปบันทึกบน MongoDB นะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ นี่ครับ เราก็ลากตัว http in แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น ค่า post แล้วก็ มาตั้งเป็น path แล้วก็ ทำการ convert ให้เป็น object โครงสร้างที่จะไปบันทึกลงใน MongoDB นะครับ แล้วก็ รับค่าที่ถูกส่งมาจาก post มา convert แล้วจากนั้นก็เอาไปบันทึกบนลง MongoDB ได้นะครับ แค่นี้เราก็สามารถสร้างเป็น REST API ได้แล้วนะครับ ก็ การสร้างโพสต์ก็ให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะครับ ในคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ช่องพี่เจมส์ตาโตด้วยนะครับ ขอบคุณครับ